ตอนนี้ผมเจอหลักฐานการฟอกเงินของลัทธินี้แล้ว ตอนนี้ผมกำลังอัปโหลดไฟล์ส่งไปให้ครับ ยังไงก็ส่งกำลังเสริมบุกเข้ามาจับพวกมันได้เลย ครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างคุณ อัปโหลดไฟล์ไปถึงไหนแล้ว
ยังไม่ถึงไหนเลยอะเน็ตที่นี่มันอับสัญญาณ น่าจะใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงเลยอะ
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้กำลังเสริมกำลังมา ไงคุณก็เตรียมตัวให้พร้อม จะได้รีบออกไปจากที่นี่กัน
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ ยังไงก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว
ค่ะ แต่ก็ถือว่ายินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะคุณตำรวจ
ไอ้วุฒิไกร อย่าบอกนะ ว่ามึงเป็น มึงเป็นตำรวจนะ
เปล่านะครับพ่อ ผมไม่ได้เป็นตำรวจปลอมตัวมา งั้นก็แล้วไป
อย่างนั้นแสดงว่ามึงเป็นชู้สินะ
ไม่ใช่นะเบมเบมเข้าใจผิดแล้ว
พ่อมีความช้ำอกช้ำใจ ที่จะประกาศให้ลูกๆทุกคนได้ทราบว่าพระมารดากับลูกวุฒิไกรเป็นชู้กัน